ลังคาสลูป นะครับ ราคา 899 คันเดียวเลยนะ สีขาวมุกนะครับ HV Navi ครับ ไมล์ 94,000 คันนี้นะครับ ก็ไมล์น้อยเหมือนเดิมนะ จากคันที่แล้วเป็นไมล์ 60,000 ใช่ไหม นะครับ รอบนี้ก็จัดไมล์ 90,000 แต่เป็นตัวไฮบริด สีขาวมุก ขายถูกมากนะคันไมล์ 60,000 ขาย 905,000 นะ แต่คันนี้ขาย 899,000 บาท นะครับ รถสวยๆ รถท็อปๆ แบบนี้นะครับ นะใครต้องการ นะรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มเพื่อนจะโทรจะกดอะไรก็กดมาได้เลยนะครับผมรอบริการอยู่นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับซีครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมมี Toyota Camry เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ สีขาวมุกผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรพิเศษ พิเศษตรงไหนนะครับนะเดี๋ยวผมแจ้งก่อนเลยคันนี้คือรุ่น 2.5 HV Navi นะครับ ตัวรถปี 2019 นะครับ เป็นรถรอบล่าสุดที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ มีทั้งพรีเมียมแล้วก็ Navi นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกเอาสีขาวคันนี้มารีวิวก่อน เพราะว่าสีขาวคันนี้ นะครับคือ 2.5 HV Navi นะครับ ปี 2019 นะครับนะราคานะ 899,000 บาทครับ และเลขไมล์นะ 90,000 กิโล นะครับ เลขไมล์ 90,000 กิโล นะถ้าผมจำไม่ผิดนะไมล์ 90,000 นะครับ ใครหาไมล์หลักหมื่นอยู่นะครับ วันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลย นะครับ คันนี้เลขไมล์ 94,000 กิโล นะครับ 94,000 กิโลรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นรถสำรองหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับ แล้วก็แน่นอนนะสำหรับรถไฮบริดนะครับ ตัวระบบแบตเนี่ยเรารับประกันนะของศูนย์นะครับไม่ใช่เราศูนย์โตโยต้านะครับ รับประกันถึงปี 2029 นะครับ และรถทุกคันที่ส่งมอบจากบริษัททอโต้นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปีทั่วประเทศ 24 ชั่วโมงนะครับ พร้อมบริการฉุกเฉิน ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเรียกได้กี่รอบ เรียกซ้ำๆได้เลยนะครับ นะแบตหมดน้ำมันหมดรถสตาร์ทไม่ติดนู่นนี่นั่นนะเรียกใช้ได้เลย ตรงนี้เป็นบริการฉุกเฉินที่เรามีให้นะครับ 24 ชั่วโมง และคันนี้คือราคาพิเศษ คือหลักๆเลยคือมันเป็นสีขาวมุกแล้วก็ราคาพิเศษ 899 899 ไมล์ 90,000 นะครับทะเบียน 6075 คันนี้มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับนะพอเป็นรถไฮบริดไฟหน้าก็เหมือนเดิมที่ผมบอกเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตรงเส้นๆตรงเนี้ยมันจะเป็น LED นะครับคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับแล้วก็โลโก้ที่บ่งบอกความเป็นไฮบริด นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาเอื้อมถึงได้เลยนะครับ ไม่แรงไม่แรงนะ ผมเอารุ่นนี้เข้ามาขายตั้งแต่ราคา1ล้าน1ล้าน50,000 1ล้าน2แสนตอนนี้ราคาเหลือ 899 ครับคิดดู สีขาวมุกด้วยนะ 899 เท่านั้นนะครับ ชุดกันชนหน้าสนิทแบบนี้ตัวรถสีเดิมทั้งคันบางมากนะรถยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้นะครับล้อแม็กนะเป็นอลลอยนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้ยางปี 22 นะครับมิชลินไพมาซีนะนุ่มหนึบ นะขับง่ายขับสนุกนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมระบบ blind spot นะครับมาพร้อมระบบ blind spot นะเป็นแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับ ของ Toyota Camry นั่นเอง นะครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นสัญญาณมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟขึ้น นะครับ นะตัวรถได้เป็นสีขาวมุกราคา 899 เท่านั้นนะครับ 062-640-7776 นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาสอบถามกันก่อน นะครับนะผมให้ดูเต็มๆคันนะว่าสีสวยขนาดไหนนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามารถล่าสุด นะครับ สีขาวมุก สีขาวมุก 899 คันเดียว ไมล์น้อยราคาถูกนะ สุดจัดเลยคันนี้ นะครับ 899 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 16,000 กว่าๆหน่อยๆนะครับ ผมพูดค่างวดชัดเจนนะครับผมไม่ได้หลอกว่าแบบฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะรถ600,000นะรถ600,000รถ700,000รถ800,000อะ รถ800,000นี่ก็ผ่อน16,000แล้ว อันนี้ 899 นะ ถ้าไม่ดาวน์ก็ผ่อน16,000กว่าๆนะครับปลายท่อออกซ้ายนะเป็นรถไฮบริดนะรถน้ำมันท่อขวา ถ้าเป็น 2.5 ท่อออกคู่ นะครับไฟท้ายด้านหลังเป็น Full LED เป็น Full LED นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด นะครับ ก็คาดหลังใหม่เหมือนเดิมนะครับ เป็น minor change logo นะครับ นะเป็น minor change logo ตัวมันจะแคบลง นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะ ตัวรถคันนี้เราเพิ่งซื้อเข้ามา เราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าเราซื้อเข้ามาหลายคันตอนล็อตล่าสุดเนี่ยจะเป็นไมล์แบบว่า 60,000 70,000 80,000นะครับ แต่ 2.5 HV Navi คันนี้นะครับ ไมล์90,000นะครับ ราคา 899 คือน่าจะถูกที่สุดในร้านละ ถูกที่สุดในบริษัทละนะครับ นะอีกคันนี้ไมล์60,000 เป็น Navi เหมือนกัน นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูตัวรถนะครับ ด้านในนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้รถเราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ผมสาบานเลยว่าผมจะไม่ได้ล้างจริงๆนะมันก็จะมีร่องรอย ของตัวรถอยู่นะครับนะรถยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้ทำอะไรเลยรถเพิ่งเอาเข้ามาแบบนี้ นะครับประตูยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่เลยนะครับ นะอันนี้ผมให้เห็นสภาพแบบเรียวๆแบบสดๆเลย นะครับ นะ Camry Hybrid ดียังไงนะครับ หลายท่านสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ไฮบริด นะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นรถ ประเภทเดียวนะเรียกเป็นประเภทแล้วกันที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะสลับไฟฟ้าแล้วมันเสถียรที่สุด นะครับ คุณไม่ต้องไปรอจุดชาร์จ คุณไม่ต้อง จองนู่นนี่นั่นให้เสียเวลา คุณใช้รถไฮบริดคุณขับไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ระบบทำงานอัตโนมัตินะครับ จะวิ่งน้ำมันวิ่งไฟฟ้านะครับ เขาจะตัด ประมวลผลของเขาเองนะครับ ตามกล่อง ECU ของเขานะครับ นะตัวนี้ก็เป็น Navi นะเบาะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้ามีให้เหมือนเดิมนะครับแอร์แบ็ก9ใบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถปี 19แอร์แบ็ก9ใบมีแอร์หลังมีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะมีหลังคาซันรูฟมีแอร์มีให้เรียบร้อย นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับแน่นอนนะมีแถบเขียวๆอยู่ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยเคลมสีนะครับสีตรงนี้กับสีตัวนี้ ต้องตรงกัน นะครับถ้ารถเคยเคลมสีด้านในเนี่ย ตรงนี้เขาจะพ่นทับไปเลย นะครับไม่ได้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุอะไรนะมันเป็นพฤติกรรมปกติ ของคนใช้รถแล้วมีประกันศูนย์ซ่อมห้าง นะครับม่านข้างนิรภัยมีให้นะเป็นพฤติกรรมปกติเพราะคนจ่ายประกันศูนย์น่ะป้ายแดงอ่ะ ที่ซ่อมห้างอ่ะมันแพงค่าเบี้ยมันสูงแล้วช่วงปี2ปีอ่ะเขาใช้รถอ่ะ คือรถจะไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่อะไรหรอกแล้วพอประกันมันจะหมดอ่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเอารถไปเคลมสีรอบคัน นะครับหลายๆท่านที่เลือกซื้อรถมือสองบางทีก็จะตื่นตระหนกนะครับว่าเอ้ยรถทำสีมามีอุบัติเหตุหรือเปล่าเปล่า มันเป็นพฤติกรรมของคนทั่วไปของคนปกติเลย นะครับอย่างเช่นคุณมีรถที่บ้าน1คัน นะครับแล้วรถแบบโดนรอยโดนแมวโดนหมาอะไรอย่างเงี้ยคุณไปเคลมสีแล้วคุณมาขายต่อเป็นรถบ้านเอารถบ้านมาขายให้บริษัท ที่รับซื้อรถยนต์ซื้อไว้นะครับพอซื้อไว้ปุ๊บเอารถมาตั้งขายกลายเป็นว่าลูกค้าที่มาซื้อต่อดูเป็นรถเก็บสีนะครับอันนี้ผมชี้แจงให้ชัดเจนนะจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ต้องการรถมือสองนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า เขาเรียกว่ากฎหมายสคบนะคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเขาดูแลอยู่แล้วนะครับตัวรถสมัยนี้นะครับคัดโครงสร้าง คัด body นะครับคัดประวัตินะครับไม่งั้นนะขายไม่ได้แน่นอน ขายไม่ได้แน่นอนนะครับ นะเพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่นบริษัทรถยนต์ที่ขายเนี่ยโดนปิด นะครับ นะแค่เอาง่ายๆใบสคบใบแจ้งราคาขายที่อยู่หน้ารถเนี่ย รถซื้อเข้ามาต้องใส่แล้วรถซื้อเข้ามาต้องใส่แล้วถ้าเกิดมีสคบมาตรวจบริษัทและบริษัทผมติดถนนใหญ่นะเขามาตรวจเงี้ยปุ๊บเอากลายเป็น ผมมาหลอกลวงลูกค้าว่าทำไมขายรถไม่มีใบสคบหน้ารถโกงราคาหรือเปล่านู่นนี่นั่นแค่นี้บริษัทก็โดนปิดแล้ว นะครับโดนปิดเพราะว่าโดนปรับด้วย นะครับนะคันนี้เลขไมล์ 90,000 เท่านั้น นะครับเลขไมล์ 90,000 เท่านั้นนะรถสวยๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ8ทิศทางมีดันหลัง Memory Seat 2จุดเหมือนเดิมนะไอตัว detail รายละเอียดพวกนี้นะครับหลายๆท่านที่เป็น แฟนเพจ FC นะรู้อยู่แล้วนะกระจกออโต้4บานอะไรทุกอย่าง นะครับแต่วันนี้ผมมาที่ดูแล้วก็ผมอธิบายให้ฟังว่าสีรถควรเป็นแบบไหนการเลือกสีรถควรทำยังไง นะครับระบบออปชันเรื่องการใช้งานครบถ้วนอยู่แล้วนะครับก็ traction control เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันปุ่ม push start พวงมาลัย multi function นะครับมีล็อกความเร็วนะล็อกความเร็วตัวนี้มีแทบทุกคันนะครับตัวนี้เป็น HV Navi นะฮะก็จะเป็น Cruise Control อย่างเดียวจะไม่มีตัว Adaptive นะครับระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะระบบเกียร์ Paddle Shift มีมาให้ นะครับพวงมาลัยหนัง3ก้านแล้วก็เป็น rack ไฟฟ้าแบบใหม่แบบเบาๆแบบนี้ นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน ผม on สวิตช์ไว้เฉยๆแล้วกันนี่ เลขไมล์นะครับ 94,000 94,000 น้ำมันครึ่งถัง นะครับ นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหน้าจอก็เป็นจอ touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับระบบแอร์เป็น dual zone ตรงนี้นะครับ wireless charge มีให้เหมือนเดิมด้านล่าง นะครับโหมดการขับขี่ 4 โหมด Eco Normal Sport แล้วก็ EV เบรกมือไฟฟ้าเป็น Auto Brake Hold ได้ด้วย นะครับแล้วก็หลังคาสลูปมีให้ครบนะครับมีพรมให้เรียบร้อยคันนี้นะครับถือว่ารถสมบูรณ์นะครับน้ำไมล์ 94,000 นะครับราคา 899 คันเดียวเลยนะขายถูกมาก นะ 899 นะครับขายถูกมากๆนะครับเปิดห้องเครื่องมาอันนี้คือรถที่เราเพิ่งซื้อมานะครับมันจะมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะผมให้เห็นแบบสดๆเรียวๆแบบนี้เลย นะครับแล้ววิธีตรวจเช็ควิธีดูนะอันนี้คือเปิดมาปุ๊บดูด้วยตาเปล่านะ ผมให้ดูข้างบนก่อนนะครับว่า สติกเกอร์ทุกอย่างเนี่ยแปะใหม่หรืออันเก่า นะครับเราเอามือลูบๆดูได้ นะครับนะถ้าอย่างเงี้ย เดิมนะเม็ดอาร์คเดิมนะสีทุกอย่างแถบเขียวๆนะครับแล้วก็ซีลด้านบนเนี่ย ถ้าเป็นซีลเดิมเนี่ยมันจะกดเข้าแบบนี้เหมือนที่ผมกด นะครับถ้าซีลเปลี่ยนมันจะเป็นซีลยางมันจะนิ่มถ้าซีลทำสีซีลมันจะแข็ง นะครับแล้วก็สังเกตสติกเกอร์ตัวเนี้ยเหรียญ5เหรียญบาทเนี่ย มันต้องอยู่แต่มันไม่อยู่ก็คือไม่ผิดปกตินะเพราะว่ามันอยู่ใต้ฝากระโปรงเปิดปิดฉีดน้ำ นะครับแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรง นะครับตัวหน้านะด้านบนจะมี2จุดตรงนี้ นะครับถ้าไม่แกะเนี่ย ยังไงก็ปลอดภัยถ้าแกะก็ต้องมาดูต่อว่ามันแกะเพราะอะไรแต่อย่างเช่นคันนี้ มันไม่แกะเห็นไหมพอมันไม่แกะปุ๊บแก้ม ไม่แกะตัวล่างไม่แกะเนี่ยอันเนี้ยไม่เคยทำอะไรแน่นอนนะตัวแก้มฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็พวกกระโหลกตรงนี้นะครับก็ดูเม็ดอาร์คตามรอยจุดเชื่อมตามจุดเชื่อมเม็ดอาร์ค1 2 3นะครับนะแล้วก็เม็ดอาร์คครบ นะครับแล้วก็พวกแขนต่างๆเนี่ย เราต้องดูตามจุดเชื่อมนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับถ้ามันแปลกตาไปนะครับเราสังเกตได้เลยนะครับวิธีดูรถซื้อรถกับบริษัทขายรถยนต์มือสองนะ ผมเป็นเซลล์ผมยังชี้ให้ลูกค้าดูเลยว่าต้องสังเกตตรงไหนตรงไหนรถมีอะไรอย่างนี้ นะครับ นะตัวบนตัวล่างนะครับแน่นอนเนี่ยเหมือนเดิมตามที่ผมบอก นะครับ จริงๆ หลายท่านก็เอ้ยดูรถไม่เป็นหรอกเนี่ยผมเวลาลูกค้ามาหาผมเนี่ยผมก็จะบอกแบบนี้ว่าพี่ดูตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆเพราะว่าลูกค้าที่มาหาผมผมเข้าใจว่ารถที่เป็นแคมรี่อ่ะ ผมโดนเกือบทุกคันเลยนะ ลูกค้าพาช่างแล้วพาช่างดังมาด้วยนะ ผมก็ยินดีให้ตรวจทุกอย่างทดลองขับได้หมดช่างเป็นคนขับลูกค้าไปผมไป นะ ถ้าตรงไหนต้องแก้นะช่วงลงช่วงล่างนิดนึงนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมยินดีสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับคันนี้ 899,000 บาทนะครับ Toyota Camry 2.5 HV Navi ครับ